สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่เอ่อ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่แบบอยู่คู่คนไทยมานานมาก การอัปเดตครั้งนี้เขาว่ามีอะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา
ครับผม
ข้อมูลนี้ก็มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งรีวิว สเปค แล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาแกะดูกันว่า Wave ร้อยยี่สิบห้า ใหม่เนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง จะเน้นดูเรื่องการใช้งานจริง ฟีเจอร์เด่นๆ แบบให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่เอาแบบศัพท์เทคนิคเยอะๆอ่า
ครับ ถ้าเริ่มจากหน้าตาภายนอกก่อนเลยนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย โครงสร้างหลักๆ เขายังเหมือนเดิมนะ แต่จะเน้นไปที่การปรับพวกลายกราฟิก สีสันใหม่ๆ ให้มันดูแบบสดใสขึ้น ทันสมัยขึ้นอ่ามีทั้งรุ่นล้อซี่ลวด ล้อแม็ก มีสีเดียว สี two-tone ก็คือเพิ่มทางเลือกให้คนซื้อนั่นแหละครับ แต่ดีไซน์โดยรวมก็ยังเป็นเวฟที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ เห็นว่าไฟหน้าเขาปรับเป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แล้วด้วย อันนี้น่าจะช่วยเรื่องความสว่างตอนกลางคืนได้ดีขึ้นนะคะ แต่เหมือนไฟเลี้ยวไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมอยู่หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้แบบเดิม ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์อันนี้น่าสนใจ คือมันเป็นแบบผสมผสาน มีจอ แอล ซี ดี ดิจิทัลเล็ก ๆ ด้วยนะ บอกพวกตำแหน่งเกียร์ ระยะทาง แล้วก็ยังมีเข็มความเร็วแบบอนาล็อกอยู่
อ๋อ แบบผสมผสมกันไป ดูง่ายชัดเจนดีนะคะ
ครับผม ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ก็ยังเป็นเครื่อง Honda Smart Engine ขนาดก็ประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หรือ Program Fuel Injection ที่เขาขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำในการจ่ายน้ำมันทำให้ประหยัดน้ำมันมาก ๆ แล้วครับ หลายแหล่งนี้เคลมตัวเลขกันดุเดือดเหมือนกันมะ บางทีเห็นถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย
โห เจ็ดสิบ เลยเหรอคะ ประหยัดจริง
ครับ ซึ่งจุดนี้ก็ยังเป็นจุดขายหลักของเขา ควบคู่ไปกับเรื่องความทนทาน ดูแลง่าย อะไหล่เยอะ ช่างที่ไหนก็น่าจะซ่อมได้ ใส่ Honda เขาแล้วครับ
ใช่เลยค่ะ ประหยัดทนทานนี่คือสิ่งที่ทำให้เวฟเขาแบบอยู่ในใจคนไทยมานานมากๆ ทีนี้มาถึงของใหม่จริง ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในการอัปเดตครั้งนี้ ที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลย ก็คือ Smart Key หรือกุญแจรีโมทนั่นเอง อันนี้ใส่มาให้ในรุ่นท็อปสุด ถือว่าโหยกระดับความสะดวกสบายให้รถครอบครัวระดับนี้ไปอีกขั้นเลยนะ
ถูกต้องเลยครับ คือแค่พกรีโมทไว้ใกล้ ๆ ตัวรถ ก็บิดสวิตช์สตาร์ทได้เลย ไม่ต้องเสียบกุญแจ ไม่ต้องไขแล้ว อันเนี้ยสะดวกมากจริง ๆ เวลาใช้งานจริง เช่นตอนฝนตก หรือว่าถือของเยอะ
อืมนึกภาพออกเลยค่ะ
ๆ แล้วก็อีกอย่างที่ตามยุคตามสมัยมาเลยก็คือ ช่องชาร์จไฟครับ เป็นแบบ ยู เอส บี-C ด้วยนะ
อ่า อันนี้จำเป็นมาก
ใช่ครับจำเป็นมากในยุคนี้ เอาไว้ชาร์จมือถือ หรือพวกอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลย สะดวกดี ส่วนพื้นที่เก็บของใต้เบาะหรือ U-Box เขาก็ยังใหญ่พอใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Wave เลยนะคะ ก็คือการใส่ระบบเบรก ซี บี เอส หรือ Combined Brake System เข้ามา ระบบนี้มันทำงานยังไง แล้วมันส่งผลต่อการขับขี่จริง ๆ แค่ไหนคะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ครับ ระบบ ซี บี เอส เนี่ยหลักการง่ายๆ ก็คือมันช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้ากับล้อหลัง คือเวลาเรากำเบรกหลัง หรือบางทีอาจจะเหยียบเบรกหลังเนี่ย ระบบมันจะช่วยส่งแรงเบรกส่วนหนึ่งไปที่ล้อหน้าด้วย ในสัดส่วนที่เขาคำนวณมาแล้วว่าเหมาะสม ผลที่ได้ก็คือช่วยให้ระยะเบรกมันสั้นลง เพิ่มความมั่นใจเวลาต้องหยุดรถกระทันหันอะไรแบบนี้ครับ ถือเป็นการอัปเกรดเรื่องความปลอดภัยที่สำคัญมากนะสำหรับรถที่ใช้งานทุกวันแบบเวฟ
อ๋อ ดีเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัย
แต่ก็มีข้อมูลจากผู้ใช้บางส่วนเหมือนกันนะครับ ที่อาจจะยังไม่ค่อยชินกับ feeling ตอนเบรกนิดหน่อย โดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งอะไรแบบนี้ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ระบบมันเข้ามาช่วยนิดๆนะ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของความคุ้นเคยด้วยครับ ต้องปรับตัวกันนิดหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ คือมันปลอดภัยขึ้น แต่ก็อาจจะต้องปรับความรู้สึกตอนใช้งานกันบ้าง แล้วเรื่องรุ่นย่อยกับราคาล่ะคะ ตอนนี้มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับ หลักๆ จะมี สาม รุ่นย่อยให้เลือก เริ่มต้นที่รุ่นล้อซี่ลวดดรัมเบรก อันนี้ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นกลาง จะเป็นล้อแม็กดิสเบรกหน้า ราคาประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยครับ ที่ได้ล้อแม็กแล้วก็มีสมาร์ทคีย์ด้วย อันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท นอกจากนี้เหมือนจะมีรุ่นแต่งพิเศษ เอช ทู ซี ด้วยนะครับ ซึ่ง เอช ทู ซี นี้เป็นแบรนด์อุปกรณ์ตกแต่งของ Honda เองอยู่แล้ว อาจจะมีการปรับโช้คหลัง หรือว่ามีลายกราฟิกพิเศษอะไรแบบนี้ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดหน่อยครับ
เติมฟีเจอร์ที่จับต้องได้ทำให้สะดวกสบายขึ้น อย่าง Smart Key กับช่องชาร์จ ยู เอส บี-C แล้วก็ยกระดับความปลอดภัยเป็นครั้งแรกด้วยระบบเบรก ซี บี เอส โดยที่จุดแข็งสำคัญสำคัญเดิมๆ เรื่องความประหยัด ความทนทาน การดูแลรักษาง่ายๆ เนี่ย ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลย
ใช่เลยครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ชวนให้คิดต่อเหมือนกันว่าเอ่อในยุคที่ตัวเลือกอย่างรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การปรับปรุงเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งนี้ ทั้งเรื่องฟีเจอร์ ทั้งเรื่องความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา มันจะยังคงรักษาเสน่ห์ และก็รักษาตำแหน่งรถครอบครัวยอดนิยมอันดับหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้คนส่วนใหญ่ได้ดีแค่ไหน ทั้งเรื่องความคล่องตัว ความทนทาน ความสะดวกสบายในระยะยาวท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ ก็น่าติดตามกันต่อไปครับผม